เดี๋ยวผมดูตรงนี้ เอาเรื่องกรณีนี้ก่อน ท่านผู้ชม เอาเลย Entertainment Complex ซึ่งคุณทักษิณมีความหมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างยิ่งว่ากฎหมายจะเสร็จปีนี้เลย ถึงแม้ว่าหัวหน้าอดีตหัวหน้าประชาธิปัตย์จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์จะออกมามีข้อเสนอว่าให้ทำประชามติ
เพราะเป็นนโยบายที่ไม่ได้หาเสียงไว้
เพราะเป็นนโยบายที่ไม่ได้หาเสียงไว้ Entertainment Complex เนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
ทีมงานหามาหรือยังตกลงมีไหม เอากลายเป็นว่าพรรคอื่นที่ออกมาค้านนี่หาเสียง เรื่องกรณีเอาคาสิโนหรือบ่อนการพนันขึ้นมาบนดินให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
อย่างนั้นเหรอ อ่ะเมื่อวานนี้ คุณจุรินทร์คือประชาธิปัตย์ไม่มีทางเห็นด้วยอยู่แล้วนะเรื่องนี้ ไม่มีทางจะอยู่ในนโยบายอยู่แล้ว อ่าเขา ฝังรากกันมาเรื่องนี้มายาวนานอยู่แล้วท่านผู้ชม เมื่อวานนี้คุณจุรินทร์เห็นว่าย้ำใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะ ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์คุณจุรินทร์ลงพื้นที่พังงา แล้วก็พูดเรื่อง
อืม
Entertainment Complex นี่แหละค่ะ
ว่า
บอกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้นะ แต่สมมุติว่ามีร่างที่ผ่านคอรอมอมาอย่างชัดเจน
อืม
แล้วรัฐบาลตัดสินใจว่าจะเอาเข้าสภา
อืม
ตอนนั้นน่ะเดี๋ยวที่ประชุมสสของประชาธิปัตย์จะคุยกัน ว่ามีความเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไร
อืม อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้มีประชุมสส ก็เลยยังไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้แล้วต้องรอความชัดเจนด้วยว่าสุดท้ายรัฐบาลจะเอาเข้าสภาไหม
แล้ว อืม อืม
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วทำไมในมุมของคุณจุรินทร์ถึงมองว่าเรื่องนี้ต้องทำประชามติ
อืม
คุณจุรินทร์ก็เลยบอกมันมีสามข้อหนึ่งมันกระทบกว้างขวางทั้งทางสังคมเศรษฐกิจการเมืองเป็นประเด็นที่มีความอ่อนไหวมาก
อืม อืม
สอง มันมีประชาชนที่เขาเห็นต่างกันทั้งฝั่งที่เห็นด้วยและอีกฝั่งหนึ่งเขาไม่เห็นด้วย
อืม
สาม พรรคการเมืองไม่ได้หาเสียงมาก่อนเลยว่าจะทำคาสิโน
อืม
อาจจะพูดกันกว้างๆแต่ก็ไม่ได้ระบุชัดว่าจะทำคาสิโนเพื่อประกอบการตัดสินใจของประชาชนตอนที่จะเลือก
อืม
ตอนที่จะเลือกตั้งอ่ะไม่มีพรรคไหนพูดชัดว่าจะทำคาสิโน
มี
อ๋อพรรคก้าวไกล
เอ่อ
เออคุณผู้ชมบอกเออไม่ใช่คุณผู้ชมคุณจุรินทร์บอกว่าพรรคการเมืองไม่ได้หาเสียงมาก่อน
อืม หมายถึงพรรคเพื่อไทยอืม
แต่ไม่ได้ระบุชัด อืมไม่ได้ระบุชัดว่าจะทำ
แล้ว
เพื่อประกอบการตัดสินใจของประชาชนแล้วมาวันนี้จะทำดังนั้นเลยต้องทำประชามติเป็นสามข้อ
อืม เออ
ข้อยุติที่ดีที่สุดก็คือทำประชามติรับฟังความเห็นเลยว่าประชาชนเห็นด้วยที่จะให้ทำหรือไม่
ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ สามถึงสี่พันล้าน
อืม
ท่านผู้ชม
มันเป็นทางออกที่เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายรัฐบาลก็จะได้มีความชอบธรรมด้วยถ้าประชาชนเขาเห็นด้วยแล้วถ้าประชาชนไม่เห็นด้วยก็ยกเลิกได้เพราะเป็นรัฐบาลในวิถีทางประชาธิปไตยก็ต้องรับฟังเสียงของประชาชน
เอาจริงๆพูดด้วยความเคารพนะ ก็น่าทำนะ
อืม
น้องไบรท์
คือคุณจุรินทร์บอกบาง
คือ อ่าถ้าเกิดไม่ยอมรับก็ไม่ยอมรับ อ่าแต่ถ้าทำแล้วยอมรับมันก็จบเลยนะ
ค่ะก็จะก็เป็นความชอบธรรมกับรัฐบาลด้วยที่จะทำต่อถ้าประชาชนส่วนใหญ่เขาเห็นด้วยแล้วก็บอกว่าบางประเทศเนี่ยเขาก็ใช้ประชามตินี่แหละ
ถูกไหม
ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญของบ้านเมืองซึ่งเรื่องนี้คุณจุรินทร์มองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่กระทบวงกว้างมันคุ้ม
อืม
ที่จะทำประชามติ
ประธานวิปรัฐบาลว่ายังไงวิสุทธิ์ชัยนรุณ
คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณ
วิสุทธิ์บอกนะครับว่า ไม่แน่ใจว่าร่างที่กรมเสนอให้มีการทำประชามติหรือไม่ยังตอบไม่ได้ Entertainment Complex เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายสนับสนุน แต่มีทิศทางของข่าวออกไปในทำนองไม่เห็นด้วย จริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่สนับสนุนคุณวิสุทธิ์ว่าอย่างนั้น อยากให้ถูกกฎหมาย เพื่อไม่ให้ใครใช้เป็นเหตุไปเก็บสวย ทำให้ถูกต้อง หลายประเทศทั่วโลกก็ทำ บางคนค้านทุกเรื่องค้านสารพัด บางคนจำได้ว่าตอนไปหาเสียงเลือกตั้ง
พูดว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะเอาเรื่องใต้ดินขึ้นมาบนดินแต่วันนี้ออกมาค้านทุกเรื่อง
อืมแต่ เรื่องนี้เนี่ยต้องเข้ามาพูดกันในสภา ถึงเวลาเนี่ยกฎหมายมันต้องเข้าสภา และก็ต้องดูด้วยว่าการทำประชามติ มีในกฎหมายที่รัฐบาลจะเสนอไหม
ไม่ใช่ว่าอยากทำประชามติก็ทำได้ทุกเรื่อง
เพราะการทำประชามติจะต้องใช้งบ สามพัน ล้านแต่ละครั้งเป็นอย่างน้อยนะ
ต้องคิดดูดีๆหรือจะทำประชามติไปพร้อมกับเรื่องอื่นก็ได้จะทำพร้อมรัฐธรรมนูญก็ได้
อืมอ่ะอันนี้รอดูกัน เรื่อง Entertainment Complex ท่านผู้ชมคิดยังไง ขณะที่สสนนทบุรีพรรคประชาชน ออกมาแถลงเมื่อวานนี้เลยน้อง
คุณนนท์ไพศาลลิ้มเจริญกิจ
อ่าบอกเลยนี่เกรงว่าจะกลายเป็นการยกบ่อนเขมรเข้ามาในตั้งในเมืองไทย อ่าบอกท่านผู้ชมถึงแม้ว่าพรรคก้าวไกลที่คุณอ่าคุณนนท์สังกัดอยู่เนี่ยจะเคยมีนโยบายนี้ก็ตามทีนะ
กาสิโนถูกกฎหมาย
กาสิโนถูกกฎหมายแล้วไม่ได้เป็น entertainment ด้วยนะ
ค่ะ
เป็นกรณีที่ออกเป็นกฤษฎีกาให้แต่ละจังหวัดไปพิจารณา
ค่ะ
รับฟังความคิดความเห็นจำได้ไหม อ่าแต่คุณนนท์เมื่อวานนี้ว่ายังไง
คุณนนท์บอกว่าร่างกฎหมายนี้
ร่างกฎหมายขาดมาตรการป้องกันการฟอกเงินที่ชัดเจน
มันอาจจะเป็นช่องทางให้กลุ่มทุนผิดกฎหมายใช้ประโยชน์
อืม
นอกจากนี้คณะทำงานทั้ง สิบเอ็ด คนตามมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่มีผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันการฟอกเงิน
อืม
หรือการจัดการผลกระทบทางสังคมแม้แต่คนเดียว
อืม
อีกทั้งยังพึ่งพาผู้ประกอบการระดับโลกโดยไม่กำกับดูแลอย่างเพียงพอ
อืม
การที่รัฐบาลมอบความไว้วางใจให้กับเอกชนโดยไม่มีการกำกับดูแลจากภาครัฐที่ชัดเจนอาจจะเป็นการละเลยหน้าที่ของรัฐ
อืม
และเพิ่มความเสี่ยงต่อการฟอกเงินควรต้องมีการรายงานธุรกรรมการเงิน กาสิโนควรกำหนดเป็นกฎหมายในการทำ เค วาย ซี เป็นมาตรฐานระดับโลก
อืม
แล้วก็บอกว่าสุดท้ายเกรงว่า เราคงจะยกกาสิโนของกัมพูชามาไว้ที่บ้านเรา
อืม
เพราะว่าเริ่มไม่แน่ใจว่ากฎหมายที่รัฐบาลผลักดันเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาหรือเพิ่มปัญหา หรือบทบาทของรัฐบาลมีแค่สนับสนุนทุกอย่างที่พ่อนายกเสนอ
อืม
โดยไม่สนใจผลกระทบที่จะตามมา
เอ่อคือทางเพื่อไทยเนี่ยฟังจากเลขานายก คุณหมอพรหมินทร์หรือคุณศึกสิทธิ์รองเลขาธิการนายก เอามองในมุมว่าเป็นประเด็นที่บริษัทระดับโลกเรื่อง Entertainment Complex เขาจะมาลงทุน
ค่ะ
เขามีโน้ตฮาวเขามีมาตรการที่รัดกุม
อืม
เพราะเขาเป็นระดับโลก
ค่ะ
อเมริกามีการตรวจสอบที่เข้มข้น การให้เอกชนเข้ามา หมายถึงมีประสบการณ์ระดับโลกจะมีระบบป้องกันการฟอกเงินเป็นอย่างดี มุมนั้นอาทางมุมพรรคประชาชนก็มองเหมือนกันว่านี่ ไปพึ่งเขาอย่างเดียวเหรอ
อืม
เออได้ฟังซิ
ต้องมีการกำกับดูแลของรัฐด้วยไหม
การที่ร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรไม่มีการกำหนดกลไกป้องกันปราบปรามการฟอกเงินอย่างชัดเจน แสดงถึงการบริหารจัดการที่ล้มเหลวและขาดความโปร่งใส นะครับรัฐบาลควรรับผิดชอบในการสร้างสถานที่ ปลอดภัยโปร่งใสและเป็นที่ยอมรับในระดับสากลมิฉะนั้นคาสิโนที่จะตั้งขึ้นเนี่ยก็จะกลายเป็นปัญหา มากกว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยนะครับผมก็เริ่มไม่แน่ใจว่ากฎหมายที่รัฐบาลผลักดันนี้จะช่วยแก้ปัญหาหรือเพิ่มปัญหาให้กับประเทศ หรือบทบาทของรัฐบาลชุดนี้มีเพียงแค่สนับสนุนทุกอย่างที่พ่อนายกเสนอโดยไม่สนใจผลกระทบที่ตามมาปัจจุบันนะครับขนาดมีกฎหมายรายงานธุรกรรมสถาบันการเงินยังไม่ทำตามเลยนะครับแล้วนี่ทำกฎหมายคาสิโน แต่ไม่เขียนมาตรการ ไว้ในตัวบทกฎหมายใครที่ไหนเขาจะทำให้พวกคุณครับ รัฐบาลต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนนะครับผม
มุมหนึ่ง ฟังจากก่อนหน้ากฤษฎีกา ขนาดเขาเขียนแล้วเนี่ยกฤษฎีกายังบอก นี่คุณไปเขียนเรื่องกาสิโนเยอะเกินไป
อืม
เออมันไม่ใช่แล้วมันต้องเขียนเพราะนี่คือ Entertainment Complex
ค่ะ
มันคือจะต้องวาดภาพรวม
ค่ะ
นี่ขนาดเขียนเข้าไปแล้วนะเนี่ย ก็ยังไม่พอ แต่ทั้งหลายทั้งปวงจะเข้าสภาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตกลงมีร่างแล้วเหรอคุณนนท์ส่งมาให้อ่านหน่อย แต่ตอนนี้ยังจะต้องเข้าอยู่ในกฤษฎีกาใช่ไหม
ต้องไปปรับแก้
อ่าเพราะทุกคนคงจะเห็นตรงกัน
ค่ะ
เราคงไม่อยากให้กลายเป็นประเด็น อ่า Entertainment Complex ประเทศไทยเหมือนปอยเปต Entertainment Complex
อืม
คือเราไม่ต้องการให้เกิดภาพอย่างนั้นแน่นอนท่านผู้ชม
ค่ะ
อาจถ้าจะทำนะถ้าไม่ทำก็แล้วไปแต่ถ้าทำ มันต้องเกิดภาพชัดว่าไม่ใช่เพราะอันนั้นเนี่ย มันไม่ใช่อ่ะ เออใช่ไหม อันนี้ต้องว่ากันตรงๆนะ อ่าช่วยกันดูอ่าตกลงมีร่างกฎหมายส่งมาให้อ่านหน่อยสิ ใช่ไหม
ค่ะ
เออว่ามีอะไรยังไงแน่ เพราะเราก็ไปมองคือก่อนหน้านี้ที่นำเสนอไปเหมือนกับเป็นการวาดภาพว่าภาพใหญ่ของกฎหมายเนี่ย เนื่องจากกฤษฎีกาเห็นว่ามันคือ Entertainment Complex
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องกาสิโนโดยตรง
ค่ะ
ถ้าเอาเฉพาะกาสิโนก็ทำแบบที่ก้าวไกลเสนอนั่นแหละ คือพรบการพนัน
อืม
พระราชกฤษฎีกาให้แต่ละจังหวัดใช่ไหม
ค่ะ
กฤษฎีกาเหมือนกับพูดถึงประเด็นว่ามันต้องเป็นภาพใหญ่ และกฎหมายนี้เนี่ยมันจะเขียนแบบที่มีคณะกรรมการพัฒนาพื้นที่พิเศษ ใช่ไหม ไอ้ที่เหมือนกับ อี อี ซี อ่ะ
อา ใช่
คณะกรรมการพัฒนาพื้นที่พิเศษมีสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาพื้นที่พิเศษ
ค่ะ
มีคณะกรรมการนโยบายพัฒนาพื้นที่พิเศษ อ่าแต่ก็จริงๆ ฟังดูแบบพรรคประชาชนก็น่าเป็นห่วง มันก็ห่วงได้นะ เออ พลาดพลั้งนี่ก็มีปัญหาหรือท่านผู้ชมเห็นยังไง ไหน ท่านผู้ชม นี่ยังตามหาคนที่ร่างนโยบายข้อนี้ของพรรคประชาชนไม่ได้เลยเนี่ย จะได้มาถามว่าไอเดียของพรรคคุณตอนนั้นเนี่ย
คืออะไร
ทำอะไร
ค่ะ
เออใช่ไหม
อืม
มีมาตรการป้องกันยังไง มันจะได้แลกเปลี่ยนกัน ขณะที่พลภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีกลาโหมพูดถึงประเด็นนี้ ท่านผู้ชม เรื่องเกี่ยวกับ Entertainment Complex นี่แหละ
เมื่อเช้านี้เลยค่ะ
นี่ คุณภูมิธรรมตอบคำถามนักข่าวพูดถึงไทม์ไลน์กฎหมาย จะเสร็จเมื่อไหร่นักข่าวถามบอกไม่รู้ ต้องดูตามกระบวนการดูจะสงวนท่าทีนะ
คือต้องดู ตอนนี้ผ่านมติ
พ่อนายกนี่บอกปีนี้กฎหมายเสร็จ
อ่ะใช่ Entertainment Complex คุณทักษิณบอกว่าปีนี้กฎหมายเสร็จ แต่คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ ต้องดูตามกระบวนการ
อืม อืม
ตอนนี้ก็คือผ่านมติคณะรัฐมนตรีไปแล้ว ก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
อืม แล้ว
จะมีปัญหาอะไรหรือไม่ก็เป็นเรื่องของอนาคตตอนนี้ไม่ทราบ
อืม
ตอนนี้ผ่านไปตามกระบวนการก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
เป็นเรื่องที่คุณภูมิธรรมใช้คำว่าเราจะทำเป็น man-made destination
อืม
เน้นการท่องเที่ยว มีหลายอย่างที่ครบวงจร ทุกประเทศที่เขามีศักยภาพเขาก็ทำเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
แล้วก็เอาเศรษฐกิจใต้ดินขึ้นมาบนดินเพื่อให้เราควบคุมได้ง่ายขึ้น
อืม
ดีกว่าปล่อยให้มีอบายมุขไปทั่วเมืองเต็มไปหมด
อืม
จะกลายเป็นแหล่งผู้มีอิทธิพลเข้าไปหาประโยชน์
อืม
ทำให้ผลประโยชน์ที่ได้ตกอยู่กับผู้มีอิทธิพลใต้ดิน
อืม
รวมไปถึงปัญหาทางสังคมในหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องนิดเดียวเมื่อเทียบกับ Entertainment Complex ซึ่งจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ อันนี้เป็นเรื่องหลัก
ประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์ที่เสนออ่าเน้นว่าเน้นว่าอะไรนะ
บอกมันคือ Entertainment Complex ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องหลัก แต่คนน่ะไปพูดถึงภาพรวมอันนี้น้อย ไปพูดถึงไอ้เรื่องย่อยๆ ก็คือคาสิโน ซึ่งมันมีอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนประเด็นที่ประชาธิปัตย์เขาเรียกร้องจริงๆประชาธิปัตย์ใช่ไหม
ค่ะ
ประเด็นประชามติ
คุณจุรินทร์
คุณจุรินทร์แต่ยังไม่ได้คุยกันในพรรค
ค่ะ ใช่ ค่ะ
คุณภูมิธรรมบอกวิจารณ์มาก็รับฟังแต่
ไม่อยากให้เหมือนโครงการ Digital Wallet ที่ใช้เวลาเนิ่นนาน
อืม
กลายเป็นนโยบายต่างๆ ถูกดึงให้ช้าลง เพราะว่าทุกอย่างเป็นแพ็กเกจทั้งหมดในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม อืม
แล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา
อืม
ดังนั้นอยากให้เป็นไปตามกระบวนการทางประชาธิปไตย
อืม
เมื่อลงมือทำก็มีความเห็น ความเห็นต่างมีได้ แต่อย่าทำให้กระบวนการต่างๆ ถูกดึงให้ช้าลง
อืม
อยากให้ช่วยให้กำลังใจกันช่วยกันทำงานดีกว่า
แล้วเรื่องนี้ รัฐบาลซึ่งมีพรรคประชาธิปัตย์อยู่ด้วยเนี่ย ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาไปแล้วเป็นนโยบายเร่งด่วน
ค่ะ
Entertainment Complex
ก็เรื่องอนาคตเราไม่ทราบ แต่ว่าขณะนี้มันก็ผ่านมาตามกระบวนการ แล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก เพราะว่าเป็นเรื่องที่ เราจะทำ เอ่อ man-made destination นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งมีหลายอย่างครบวงจร ซึ่งก็เป็นเป็นเรื่องที่ทุกๆประเทศส่วนใหญ่เขาที่ศักยภาพมีเขาก็ทำ นะครับ มันก็มีส่วนในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ มีส่วนในการที่จะเอาเศรษฐกิจใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินนะครับ แล้วก็มันก็ทำให้เราควบคุมได้ง่ายขึ้น ดีกว่าปล่อยให้มันไปเป็นอยู่ใต้ดินทั้งหมด เวลานี้เรามีอบายมุขทั้งทั่วเมืองเต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะหวยตู้หวยใต้ดินหวยอะไรต่างๆนะครับ หรือ บางคนเขาบอกตลาดหุ้นนี่ก็เหมือนกับจะเป็นเป็นการเสี่ยงโชคอย่างหนึ่งนะครับ หรือสลากกินแบ่งนี่เป็นต้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็ ดูแลควบคุมง่าย แต่ถ้าให้มันไปอยู่ใต้ดินทั้งหมดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแหล่งที่มีผู้มีอิทธิพลเข้าไปหาประโยชน์อะไรแล้วส่วนใหญ่รายละเอียดต่างๆหมดเนี้ยผลประโยชน์ที่ได้มันก็ไปอยู่กับกลุ่มอิทธิพลใต้ดินไป ผมว่านี่มันคือเรื่องเล็กนิดเดียว จริงๆเรื่องเรื่อง Entertainment Complex เป็นเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับ แหล่งท่องเที่ยว การสร้างที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ โดยโดยเราทำขึ้น แต่ว่าคนพูดเรื่องนี้น้อย ไปพูดแต่เรื่องเรื่องไอ้กาสิโน ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุผลของมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันก็ทำให้ตรงขึ้นมาข้างบนดิน รัฐบาลจะควบคุมได้ง่าย แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แม้ว่าจะไม่ได้ปิดกั้นคนไทย แต่ว่าก็เราก็หวังว่าชาวต่างชาติจะเข้ามาแล้วก็ใช้ว่าไปตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรจะเหมาะสมก็คือเสียงวิจารณ์เราก็รับฟังทั้งหมดนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวมันก็จะเหมือนดิจิทัลวอลเล็ตอีกก็คือ วิจารณ์แต่ละเรื่องเราลงไปถามเนี่ยในสุดพอทำขึ้นมามันก็มันก็ เวลามันก็เนิ่นนานไป เราไม่อยากให้นโยบายต่างๆเนี่ยมันถูก ดึงให้ช้าลงเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็น แพ็กเกจทั้งหมดในการคิดเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะนั้นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องควรจะให้มันได้ออกมาทำทีนี้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้แถลงต่อสภาแล้วทั้งหมดนะครับก็อยากให้มันเป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตยนะครับตามหลักประชาธิปไตยประเทศไหนก็ตามเนี่ยพอเขาเสนอขึ้นมาก็ถือว่าเขาก็เหมือนกับได้ประชามติมาแล้วนะ เขาก็เสนอนโยบายต่อสาธารณะนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคนรับรู้พอมาในสภาตัวแทนประชาชนจากทั่วทั้งประเทศก็ให้การรับรองไปแล้วเมื่อให้รับการรับรองไปแล้วจะจะต้องประชามติอะไรนะ ก็นี่ก็เป็นประชามติเหมือนกันแล้วแต่ว่าจะตีความอะไรแต่ว่าถ้าถ้าถ้าความต้องการไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย ประเทศมันเดินหน้ายาก
นี่
อืม
น่าสนใจ คือ นโยบายเพื่อไทยเดี๋ยวคุณจุรินทร์คงตรวจมาแล้ว
ค่ะ
ถ้าฟังจากคุณจุรินทร์
ค่ะ
ว่าไม่มี
ไม่มี
แต่ขณะเดียวกันคุณภูมิธรรมบอกว่านโยบายรัฐบาล มันผ่านเข้าสภามาแล้วประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาล
ค่ะ
นโยบายข้อที่เจ็ดในหมวดนโยบายเร่งด่วนด้วย
รัฐบาลจะเร่งส่งเสริมการท่องเที่ยว
อืม
ด้วยการสานต่อความสำเร็จในการปรับโครงสร้างการตรวจลงตราทั้งหมดของประเทศ
คือวีซ่าฟรี
เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ขอวีซ่าแล้วก็ไล่เลียงเนี่ยนะคะว่า
เช่นกลุ่มผู้เข้าร่วมงานแสดงสินค้านานาชาติหรือไม
กลุ่ม และกลุ่มชาวต่างชาติที่ทำงานทางไกล digital nomad
ซึ่งสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวถึง หนึ่งจุดแปดเก้าสอง ล้านล้านในปี หกหก โดยส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรูปแบบใหม่
เพิ่มแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่า man-made destination
เช่น
สวนน้ำ สวนสนุก ศูนย์การค้าสถานบันเทิงครบวงจร วงเล็บ Entertainment Complex
นำคอนเสิร์ต
เทศกาลและการแข่งขันกีฬาระดับโลกมาจัดในประเทศไทย
อืม
รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองน่าเที่ยว เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวและเม็ดเงินมหาศาลที่จะกระจายลงสู่ผู้ประกอบการภายในประเทศได้อย่างรวดเร็ว
อืม อ่ะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นนโยบายรัฐบาล พยายามจะตรวจสอบนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ อาจจะกี้ฟังจากคุณภูมิธรรม อ่ะคล้ายๆกับมันจะเกิดมิติใหม่นะน้อง
ค่ะ
อ่าข้าเพื่อไทยนี่ผมไปตรวจละเอียดอีกทีนะมันต้องดูลึก
อืม
อ่าถ้าเกิดเพื่อไทยไม่ได้หาเสียงไว้นะ อ่าฟังคล้ายๆตะกี้ตอนท้ายนะ อ่าพรรคการเมืองที่รับการเลือกตั้งมาก็มีนโยบาย
อืม
แล้วผ่านการเลือกตั้งมาประชาชนยอมรับนโยบายนั้น เออเกิดมิติใหม่ อ่านโยบายนี้ อ่าพรรคการเมืองฝ่ายค้าน ได้หาเสียงเอาไว้ในนโยบาย ปรากฏข้อความดังต่อไปนี้ ถึงแม้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะไม่ได้รวมเอาพรรคการเมืองฝ่ายค้านเข้ามาร่วมด้วย แต่มีความเห็นด้วย กับการที่จะเอาธุรกิจนอกกฎหมายที่อยู่ใต้ดินก็คือกาสิโน
ค่ะ
ขึ้นมาอยู่บนดิน เพียงแต่รัฐบาลเห็นว่าการอยู่เป็นหย่อมๆ อาจจะไม่ตอบสนองเรื่องการท่องเที่ยว
ค่ะ
ก็เลยจะทำเป็น Entertainment Complex อย่างนี้ได้ไหม ฮะ
อืม
เอาคุณภูมิธรรมบอกไปสักครู่ไปอ้างพรรคอื่นเขานั่นนะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ไปอ้างพรรคอื่นเขาอีกต่างหากท่านผู้ชม